อีนางผิน เอ็งอย่าลืมใส่ปลาร้าให้ข้านะ
ได้เจ้าค่ะแต่ว่าใส่เยอะมากไม่ได้นะเจ้าค่ะเพราะว่าในน้ำปลาร้ามีโซเดียมอยู่กินมากๆแล้วจะตัวบวมเจ้าค่ะ
ไอ้ไอ้เลี่ยมๆที่เอ็งว่ามันคืออะไรนะ
ฟังนะเจ้าค่ะโซเดียมมันนะเจ้าค่ะเป็น ธาตุตัวที่สิบเอ็ดนะในตารางธาตุซึ่งนะหลายคนชอบคิดว่าเกลือคือโซเดียมแต่ไม่ใช่นะเจ้าค่ะเกลือจริงๆก็คือโซเดียมคลอไรด์คือที่ต้องประกอบด้วยทั้งโซเดียมและประกอบด้วยทั้งคลอไรด์เราถึงจะเรียกว่าเป็นเกลือเจ้าค่ะและไอ้เจ้าโซเดียมที่ว่าเนี่ยถ้ากินเข้าไปเยอะๆแล้วมันจะทำให้ตัวบวมจริงไหมอีฉันจะเล่าให้ฟังเจ้าค่ะโดยปกติเนี่ยเจ้าโซเดียมจะทำหน้าที่รักษาสมดุลของน้ำในร่างกายถ้าเรากินโซเดียมเข้าไปมากๆเนี่ยร่างกายจะดูดซึมน้ำเก็บไว้ใต้ที่ผิวหนังมากขึ้นจะทำให้ตัวเราบวมหน้าก็จะบวมมือเท้าก็จะบวมเจ้าค่ะและถ้าหากกินเกินความต้องการของร่างกายเป็นระยะเวลานานๆนะคะทำให้เกิดโรคไตเพราะไตมีหน้าที่กำจัดเกลือแร่ออกจากร่างกายเราเรากินเยอะไปได้เกลือแร่มากไปไตทำงานหนักสุดท้ายไตก็อาจจะพังได้รวมทั้งก่อให้เกิดโรคความดันโลหิตสูงเพราะว่าไอ้เจ้าโซเดียมจะส่งผลต่อความดันโลหิตของเราและยังมีปัญหาต่อโรคหัวใจและก็โรคหลอดเลือดตามมาอีกนะเจ้าค่ะส่วนวิธีลดโซเดียมแบบง่ายๆแค่ดื่มน้ำไม่เพียงพอเจ้าค่ะนะโดยการดื่มน้ำเป็นอึกใหญ่ๆนะทีละประมาณ สองร้อยมิลลิลิตร เอาน้ำใส่กระติกเอาไว้เลยก็ได้เจ้าค่ะดื่มให้ได้วันละสองลิตรแบบนี้ก็จะสามารถขับโซเดียมส่วนเกินออกจากร่างกายได้เจ้าค่ะวันก่อนนะเจ้าค่ะอีผินเห็นข่าวค่ะมีคนดื่มน้ำสองลิตรที่เมื่อกี้อีผินบอกแต่ดื่มทีเดียวยี่สิบนาทีหมดสองลิตรตุยค่ะเหตุผลก็เพราะว่าปริมาณโซเดียมในเลือดมันต่ำเกินไปเพราะฉะนั้นไม่ควรดื่มน้ำสองลิตรภายในเวลาอันสั้นแบบยี่สิบนาทีอย่างนี้ไม่ได้จะเห็นได้เจ้าค่ะว่าโซเดียมมากไปก็ไม่ดีต่ำไปเราก็ตุยถามว่าโซเดียมมันมีประโยชน์อะไรบ้างนะเหรอเจ้าคะหลักๆของมันก็เลยรักษาสมดุลเกลือแร่ของร่างกายช่วยให้เส้นประสาทและกล้ามเนื้อของร่างกายทำงานได้ปกติช่วยป้องกันความอ่อนเพลียจากอาการลมร้อนหรือลมแดดได้ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ใส่ปลาร้าเยอะมากไม่ได้นะจ๊ะคะคุณท่าน
อีพินตกลงเองกับข้านี่ใครนายใครบ่าววะ
ขอโทษเจ้าค่ะ